ใช่เลยเป็นไงน้องมาดิ ใกล้ดีใจปะ ดีใจเนาะ หลังจากที่ขึ้นดำให้ดำหน้าแล้วพี่น้องเว้ย เนาะ พากันไปอาบน้ำ อืม โอ้ ว่าฝนเนาะ โอ้ ยุ่นอย่างซี ไปใช้นะ อาบน้ำ โอ้สบายดีแล้วน้องเด้อ โอ้สบายดีสบายดีอาบน้ำหาเฮ็ดอยู่กินเนาะ กินข้าวกินน้ำเอาอาบน้ำกันไปจะไปเดี๋ยวไปเบิ่งซามันก่อนพอเพิ่น คือ พิลึกพิลึนแท้ มาสองคนก็เบาไล่พี่น้องเลย เนาะ อ่า
ไหนเพิ่มผมบอก ไอ้เรื่องของผมเอาไว้ได้ อะไรไม่ได้เลย เอาไว้เอาตัวเนี่ย
โอ้ จึกแท้นี่ เอาดีๆเนาะ
ยังเชื่อ
เออ สบายดีได้เด้อ โอ้
ก่อนก่อนเย็นเย็นเย็น
ระวังเด้อหมื่นไม่หมื่นตอกเด้อ ทางเด้อฝนตกซ้ำ
วันนี้เดี๋ยวมาเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย นี่หรือเปล่า
เนาะพี่น้องเว้ย อ่านี่พี่น้อง ไปแล้ว เริ่มมุงแล้ว มุงไปแล้วบัดใกล้แล้วใกล้แล้ว สร้างกันเร่งมือส่วนก็ได้ พี่น้องเว้ย หน้าก็อยากดำเพื่อนก็อยากเฮ็ดบาดเอ้า ทักจะว่าจังไดเนาะ อืม เอาใจซอยทั้งสร้างเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดอยู่กลางสายฝนเลย
ดำหน้าดำหน้า
เออ <laughs> ปกติ ปกติเห็นแต่เพิ่นในเทือนตากแดดพี่น้องเอ้ยอันนี้เห็นสร้างเพิ่นในเทือนตากฝน <laughs> แม่น ถือว่าครั้งแรกนะครับครั้งแรกที่เห็นแล้วก็ถือว่าเป็นหลังแรกในหมู่บ้านนี่ก็ว่าได้ หรือว่าที่ที่ผ่านมานี่คือสิบ่เคยดอกเหตุกลางสายฝนนี่คือสิเป็นหลังแรกเลยแหละ นี่ น้องเว้ย หัวบ่เบาได้ หัวอยู่บ่ทดสอบเบิ่งดู
ผ่านอยู่ผ่านอยู่
ผ่านบ่ บ่ได้หัว ถ้าว่าหัวก็ให้เพิ่นแก้ไขเลย <laughs> เออ เนาะพี่น้องก็ถือว่า บ่หัวบ่อะไรวะเพราะว่า ยันว่าหัวคือเฮือนของน้องไส้เพิ่นนะพี่น้อง
ได้ได้
โอ้แข็งมือแข็งแข็งตีนเด้อสร้างเด้อ ยิ้มเน่ยิ้มเน่เหตุการณ์สายฝน <laughs> เสียสร้างเพิ่นให้เพิ่นให้เวงเด้อพี่น้องเว้ย โอ้ยเนาะใจซอยเพิ่นพี่น้องเว้ย โอ้ท่านนั้นก็ให้กำลังใจอยู่ อันตั้งแม่เพิ่น ท่านนั้นน้องพรก็ ขึ้นมาดำให้ดำหน้าพี่น้องเว้ยป้า ขึ้นไปเบิ่งเทิงก่อนพี่น้องเว้ย สบายดีเด้อแม่เด้อ โดยโดย อย่าให้กำลังยืนให้กำลังใจสร้างเนาะ ไว้ท่าหรือว่าป้อนสังสีให้สร้างบ่ โอ้ถ่ายยืนสังสี
Paket penting.
โอ้โดยโดยโดย อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
ไหวว่าเจ้าเฮ็ดนั่นนี่ลุงเนาะ
ฮะ
ไหวว่าเฮ็ดตามไปไป
ข่อยนี่
เฮ็ดตามคนนั้น
ข่อยนี่บ่ไหวเลยข่อย เนาะ แต่ว่าสร้างวันนี้ก็เร่งมือพี่น้องเว้ย
แม่มันแบบ แล้วทั่วนะ
ตรวจสอบว่าหัวบ่หรือว่าบ่หัวเนาะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อ่านเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่ามันหัวหรือว่าหัวกับหัวค่อยตอกหรือว่านี่ใดเนาะตรวจสอบเบิ่ง หรือว่าท่าน
มีจุดเดียว
ใช่ โอ
หน่อยเดีย้วนึงละ
อุดเอาเนาะ
เอา
โอ้ยัน นี่เด้หอยนี่
อืม ได้แล้ว
หอยตอกตะปูมาถึงไหม มา เนาะ ผักดี
เลิกที่นี่เนาะ
โอ้ โอ้ เอาให้แล้วเลยว่าสร้างอันนี้ โอ้ เร่งเลยเนาะ
รอไปแล้วเงินยัง
เราก็ได้ เร่งอย่าไปลำไห้ลำหน้าพี่น้องเลย แต่มันแล้วไปไว้
เดี๋ยวจะตอกก็ได้ก็แล้วเอาก็เอาเอาแฟนไปใส่กันแล้วเดี๋ยวตอกก็ได้
เอา
ตอกก็ได้นะ
แล้วก็ ซอยสร้างพี่น้องเลย เนาะเป็นลูกมือสร้างเลย ฮะ อืม โอ้ ครั้งแรก ครั้งแรกที่ว่าลุงหน่อยเห็นทางลาพรปล่อยผมพี่น้อง อืมไม่ได้เคยเห็นจ้าเถื่อเลยพี่น้องเลยครั้งแรกที่ว่าเห็นเพิ่นน้องปล่อยผม โอ้
ไหนยังไม่ได้เปลี่ยนชุดบ่น่ะ โอ
อืม้
มาแต่อาบน้ำบ่
กิจดำนา
สบายดีเด้อน้องพรเด้อ หนาว คือยืนแข้งพ้นสนาวนะ โอ้ตายแล้วไปเมื่อหาเปลี่ยนเสื้อ
ต่อด้วยแผ่นที่สอง
ทำทำได้แล้วว่าไง
หน้าที่มุ่งให้เพิ่นหน้าที่มุ่งให้แล้วเลยมันนี่
ไปไปเมื่อหาเปลี่ยน
ม้วนไว้พี่น้องไว้ เตรียมเยื่นให้สร้าง เห็นลงมือสร้าง สร้างก็ได้ เพราะสร้างก็เร่งมือ คือกัน ซอยกันไปพี่น้องไอ้เนาะคนละไม้คนละมือ เห็นได้ซะ คนมันหน่อย เนาะว่าอะไร
ไปเจอกันไม่ได้ก่อน
อืม เหลืออีกประมาณ
พอดีออกมาขับมาได้ก็นะ
ยังไม่ได้หรอก คำคำไม่ดีแล้วอายุคำคำ น้ำโยกมา
เพราะทางนี่มัน งงกลัวมันนั่นนะ
เนาะ เรือ สังกะสีในเรือแผ่นหนึ่งนะพี่น้องไว้เบิ่ง น่าจะเรือแผ่นหนึ่ง เพราะว่า ตัด ตัวนี้จะ เหลืออีกห้าแผ่นครึ่ง แล้วไป เนาะ
เป็นได้เบาไร
บาทนี้ลงมาแล้วบาทนี้
ลงเหรอ
ลงไป
ลง ลงเอาลงลงหรือเปล่า
บ่แล้ว
ฮะ
ลงคราวเดียว
ลงข้าวเดียว
ลงข้าวเดียว
โอ้ยอ่าสบายดีเด้อไอ้เด้อ
เออ
โดยโดย
โอ้เจ้าหนาวปานนี้พี่น้องเว้ย
เอาไพ่มาจุในตารางนี่ย่างเลย
เริ่มเข้าสู่แผ่นที่สาม บาท
ต่อไปเพื่อนสวยเลย
จะไปใช่น่ะ
ยาชวน
ออกสวน โอ้ฝนตกฝนนี้ยังออกสวนอยู่ ไปเอายังสวนน่ะ
นี่แหละออกไรงัว
ออกไปได้งัว ยังงัวกินข้าว
ยันงัวกินเช้าข้าวปะงัวเด้อันกระตกมาเด้
เออ ยังหมูมีคนเผาเนาะ
ไหนได้สามโมง
สองโมงตอนนี้
สองโมงตอนนี้
เลย เพื่อไปแล้วบ่ไปกับไพ่น่ะ
ไปกับนางนี่
เออไปกับผู้น้อยนะ
ไปแถว
เออ ไก่เตรียมไว้รอแหละพี่น้อง พี่น้องจะไหนกันแล้วแล้วมันนี่เป็นว่า เนี่ย มันต้องแล้วแหละเนาะเพราะว่า เตรียมการไว้ขนาดนี้แหละ อ่า เร่งมืออย่าง หนักเลย แบบ เอาไว้ดูจะได้เอาแบบพันแล้วเลย เพราะสั้นแหละมันที เลื่อนไปอีกหลายมื้อเนาะคำว่า ให้มันแล้วเพิ่นว่าสิประมาณนี้แหละเพราะสังคมเฮ็ด แบบบ่พักกินข้าวกินน้ำเลย ทางนี้กันเนาะ กินข้าวเที่ยงแล้วว่าสั่ง
แล้ว
โอ้คือว่ายังไม่ได้กินนะ เนาะบ่กินก็ลงมาหากินได้
ใส่ยางอยู่กันเนาะ
อืม
ถูกลิกยางเลยก็ เป็นผู้ตรงอยู่ดี ผู้ตรงมันจะไปคนละอย่างเออ โอ้นั่นโอ้
ฮะ ไปเบิ่งทางน้องพรก่อนพี่น้องเว้ย
หัวคือทางเอง ไปงาน
คือยังว่ามานี่พี่น้องเว้ยโอ้คืออนุญาตขึ้นเฮือนขึ้นชาติเด้อ โดย เอาโอ้ย คนใดจะฮักแท้ เบิ่ง อ๋อ ลุงหนวดขึ้นมาเฮือนไปตู้เพิ่นข้างเละ ป้า โดยป้า เฮือน เฮือนเป็นตู้เปียก ป้า พี่น้องเว้ย โอ้ยเปียกเบิดเนาะเฮือนเป็นตู้กันเนาะ
เลย
ว้าตุ๊ ลึกดีนี่ เบิ่ง ป้า โอ้พี่น้องเว้ย อันนี้คือเฮือนของเป็นตู้เลยพี่น้องเว้ยนี่ หัว หัวเบิด ป้า เปียกหมดเลยเนาะผู้ พี่น้องเว้ย โอ้ยพี่ก็ได้ โอ้ อ้าว เฮ้ยเป็นตู้แล้วกับวิ่งไพ่ผ้ากันเนาะนี่ เออ เนาะ เปียกหยดหยดลงมา ผักดีแล้วแหละ
นั่งไปต้น
โอ้ยเนาะเงินซ่า ยังนะที่เขา เออ ข้าวยัง ข้าวยัง มุกทำไม
ยังไง
โอ้ ของมุกทำไม เอาปลาทูชูอะไรลุงหนวดซื้อมาให้ไว้ใช่ไหม จะบอกว่าไปตารางมากินนะ
เลยไว้เป็นเป็น
อืม เอาข้างแล้วเจ้า
ในชีวิต
เนาะ
เครื่องก็ยังไม่ทันตากเครื่อง
ฮะ
เครื่องยังไม่ทันตาก
<laughs> หนาว
เลย
อืม
แม่เราดาวนะ ตาก็แตะเพียใจก็
อืม หนาวที่เพิ่น
ไปช่วยคุณจ่าเราไหมคุณจ่าจานก็ไม่ถูกอาการ เป็นไร มันก็เอาเสียไป
อืมใครขึ้นมาแต่ดำนาพี่น้อง อาบน้ำแบบอย่างแล้วแล้วไห้นั่นคือจะไปดำนกมันนี่เนาะ บ่ไหวแล้วมันนี่
เดินเอ๊ะ
มื่นเนาะ
เลย
เพราะว่ามันฝนตก
ว่าไป
หนาว
เมื่อเมื่อแกงปลาแกงแกงปลาที่คุณผ่านไอ้ช่างคุณกินเลย
อ๋อจะเมื่อแกงปลา
เลย
แกงปลายังนะ
เพื่อนแม่
เมื่อแกงปลายัง
แกงปลาถูนี่นะ
โอ้แกงปลาทู
เลย
โอ
เออขาดเอ็ดเลย
้ เออ
ห้องกับบ้านเตือแว้ง วันแทงไว้เถอะ แว้งเยอะเลยเลย
อืม อืม
วันแทง
นะ เราพี่น้องครับอันนี้ เป็นครั้งแรกลุงหนวดขึ้นมาเฮือนในตู้เพิ่น
เอาแว่งกับไก่ด้วยแจวกัน
เนาะ เปียกหมดเลยเรากะ เอาไง เอาเอามาเอาลุงหนวดลงตารางก่อนพี่น้องเว้ยเนาะ ไหวโอ้
เนี่ย
อ๋อน้ำเนื้อแท้นี่เป็นตะย่านแท้นี่
หนักวะ
เฮ้ยเหยียบตรงเนี้ยเนี่ยอ่อนอ่อนนี่นะ เนี่ย ถ้าเหยียบมันหัก
หนักเลย
เนาะ โอ้ยยังน่ะ ปั้นข้าว เอาลงไปกินเองด้วยให้ไพ่น่ะ
ฝันเลย
ป้อนลูก โอ้เอาลุงหนวดสิลงได้บัดนี่
ดังเดี๋ยวดำมันชอบ
เอ้ย ของกระไดเพิ่นก็จะย่านฮัก กระไดเพิ่น เฮ้ย โอ้ สวยขึ้นมา เนาะให้ขึ้นมาแต่ลำหน้า อันนี้ก็โดยสบายดีตู้เด้อ โดยโดย กาเพิ่น น้องครับ เนาะ น้ำท่วม น้ำท่วมเขา เดี๋ยวให้เนื่องพี่น้องเนาะทั้งน้องพรดำหน้ากะ ก็สิแล้วแล้วแหละ มื้ออื่นแต่มื้อนี้ครับถามว่าฝนบ่ตกนี่น่าสิแล้วอยู่พี่น้องเว้ย เนาะ ฝนตกแล้วก็หนาวนะว่า บ่ไหวหรอกอะ ปกติแล้วแหละพี่น้องว่าไฟแล้วดำหน้าตากฝนนี่หนวดก็บ่ไหวกันหนาว สร้างกับตากฝนเฮ็ดเถอะมุงราคาตากฝนเนาะ นี่กับดำหน้าตากฝน
Con chuyện này này cha này chọn này cha.
ก่อนเข่าลูก อ่ะเอาเนาะก็
Đại cha đúng
สำหรับคลิปนี้ลูกก็ ขอล่ำลาเลยเนาะพี่น้องเนาะขอจบคลิปปิดคลิปเพียงไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อให้ทั้งลาพรและน้องพรแม่ตู้เนาะล่ำลาทั้ง โดยสบายดีเด้อน้องเด้อ โดยโดยโดยอ่ะเนาะอยู่กลางสายฝนพี่น้องเลยเนาะ อ่ะ ควายพี่น้อง นี่ว่าเดินควายดำควายดอนเนาะ ควายดำควายดอนหรือว่าควายเผือกบอกคนอื่นนี่ว่าอย่างไรเนาะพี่น้อง นี่กะลุงหนวดกับบ่ค่อยนี่เป็นไดเนาะฮู้เป็นได้ถ้าว่าไผฮู้กะ บอกให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะหรือว่าถ้าว่าลุงหนวดว่าผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะ นั่นก็คือ เฮือนเราเปียกพี่น้องเลยป้าตัว เอาเนาะการสำหรับคลิปนี้หน่วยกะ มาอยู่กลางสายฝนน้ำน่องเพิ่นคือกันเนาะพี่น้องลำบากคนถนนทางเขามากอะโอ้ย น้ำพี่น้องเว้ย จักได้ย่านล่มจักได้ย่านตกขุมมันเป็นห้องพี่น้อง แบบมันเป็นโกนพี่น้องตกลงไปนี่ เวลาน้ำท่วมเฮาเวนทางนะพี่น้องเว้ย สมมติเขารถหักบบลงบาทเดียวเลยไหมโอ้ว่ะ ฮะเนาะเอาก็เลยขอจบคลิปคลิปไว้เพียงกันเท่านี้เนาะพี่น้องขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ปัจจุบันทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมให้กำลังใจทางลุงหนวดเนาะ เบิ่งคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ นำรับมันรวยเพื่อจะขู่จุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดีพบกันในคลิปหน้า